ครับ สวัสดีครับวันนี้ จะมาทำลาบหมูกันนะครับ ทำที่นี่แล้วก็สะดวกทุกอย่างเลยครับเราไม่ต้องไปซื้อตลาดนะครับก็ซื้อหมูไปอย่างเดียว ตรงนี้นะครับเราจะมี สวนมะนาว ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ต้นหอมผักชี อยู่ตรงนี้หมดเลยครับ โอ้สุดยอด เดี๋ยวไปเจอกันตรงร้านแล้วครับ ครับตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์แล้วเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวก็มา เริ่มเลยนะครับทำลาบหมูกันครับนั่นก็ หอมแห้ง ผักชีหอมต้นหอมนะครับหอมแปร พริกป่นข้าวคั่วนะครับผงนัวนะครับมะนาว ครับนะครับผมจะรอให้น้ำเดือดได้ที่แล้วก็ นี่ครับ โอเคได้แล้วครับ มาปรุงกันเลย ครับ ใส่ป่นก่อน ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะครับ ก็ ใส่หอมแห้ง ใส่หมดเลยดีกว่า นี่ก็ใส่ผักชี นะครับ ต้นหอม หอมแปร นี่ข้าวคั่วเลย ใส่เยอะจะได้นัว มะนาว โอเคครับเป็นโคเรโคเร หอมมากเลย น้ำลายไหลแล้วเนี่ย หอมมะนาวหอมข้าวคั่วหอมพริกป่น อ่ะโอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับลาบหมู ต่อไปก็เรามาชิมกันเลยครับ เจอเลยนะครับ อันนี้ลาบหมูนะครับอันนี้ ไก่ย่างนะครับไก่ย่างส้มตำนะครับมื้อเช้าเราก็กินไก่ย่างก่อน มื้อกลางวันเราค่อยไปตำส้มตำนะฮะ กินลงไปตามน่าจะทันอยู่นะก็เหนื่อยแหละครับแล้วก็นี่แกงหน่อไม้ครับ อ่ะเรามาชิมลาบหมูกันเลยครับ ครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อนๆนะครับ ที่ส่งกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจกันนะครับ ก็ขอบคุณ กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ